สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้เกอร์จะมาพรีวิวก่อนเกมครับ ไฮพาสครับ ทีมของโมเมครับ จะเจอกับ IBK ทีมของพ่อใหญ่คิมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมวันนี้มีความสำคัญต่อสองทีมมากๆนะครับ ไฮพาสวันนี้เนี่ยก็แพ้ไม่ได้นะ เพราะว่าทางฝั่ง เอ ไอ Paper นะครับไล่ตามมาติดๆแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของ IBK ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพ่ายแพ้มาหลายนัดติดแล้วนะครับ ในเกมวันนี้เนี่ยถ้าพวกเขาพ่ายแพ้อีกเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อทีมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรความสำคัญของเกมวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจมาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่การพรีวิวกันก่อนเลยครับ แน่นอนครับว่า ไฮพาสตอนนี้นะครับผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับจากการชนะเจ็ดนัดรวดนะครับเพื่อนๆหวังว่าเกมนัดนี้จะเป็นเกมนัดที่แปดนะแน่นอนครับสามประสานงานของทางฝั่งของไฮพาสยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นคังโซวีโมมาแล้วก็โมเมนะครับในแต่ละเกมนะครับต้องบอกว่าทั้งสามคนเนี่ยโอเคแหละมีบางเกมที่ peak พร้อมกันทั้งสามคนนะครับแล้วก็มีบางเกมที่อาจจะมีคนนึง drop ๆไปอาจจะมีอีกสองคนที่กลางๆอีกคนนึงเล่นดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วครับมันคือสมดุลทีมของทีมไฮพาสที่ยอดเยี่ยมครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโมมาโมเมคังโซวีเนี่ยทั้งสามคนนี้ครับช่วยประคับประคองในการเล่น โอ๊กมองว่ามันเป็นจุดลงตัวเพราะว่าไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับโอเคเลยครับโมมาอาจจะมีบทบาทในการโจมตีที่เยอะก็จริงนะครับเยอะกว่าคังโซวีเยอะกว่าโมเมก็จริงแต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับครับทางด้านของคังโซวีแล้วก็โมเมเนี่ยก็ช่วยกันเล่นได้ดีนะครับการผสมผสานมันจึงออกมาลงตัวนะครับรวมถึงทางด้านของ middle block อย่างเซบีนอย่างจียุนเนี่ยมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมลงตัวไปหมดนะครับทางด้านของไฮพาร์ทนะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับแข่งไปแปดนัดเนี่ยชนะไปเจ็ดแพ้ไปหนึ่งนะครับซึ่งเกมที่แพ้เนี่ยก็แพ้สองต่อสามก็ยังมีแต้มกลับมานะครับแล้วก็ชัยชนะเนี่ยมันเป็นการที่ชนะเจ็ดนัดรวดนะครับตรงนี้มันสร้างขวัญและกำลังใจให้ทีมไฮพาร์ทมากๆนะครับคอมเมนต์ของแฟนๆไฮพาร์ทนะไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยของเราเนี่ยเขาก็มองว่า มันต้องแชมป์นั่นแหละในมุมมองของโอ๊กเนี่ยคืออย่างน้อยอ่ะก็ควรที่จะ เป็นแชมป์ในรอบเก็บคะแนนแต่ว่าถ้าพูดกันตอนนี้โอ๊กว่ามันก็อาจจะยังเร็วไปสักนิดนึงเพราะว่าเลขสองมันยังไม่จบเลยนะครับทางฝั่งเกาหลีเนี่ยเล่นหกเลขแชมป์ในรอบเก็บคะแนนเนี่ยมันก็อาจจะยังต้องใช้เวลาสักนิดนึงแต่โอ๊กมองว่าณจุดเนี้ยในการ เพย์ออฟ เนี่ยด้วยฟอร์มแบบนี้นะ เพย์ออฟ เนี่ยได้ เพย์ออฟ แน่ๆในในมุมโอ๊กนะอ่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าระยะทางมันอีกยาวไกลแต่ว่าถ้าดูฟอร์มตามเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่ทางฝั่งของ ไฮพาสเนี่ยจะได้ เพย์ออฟ แล้วก็ได้ลุ้นแชมป์ยาวๆกันไปแหละครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับวันนี้เจอกับ IBK นะครับ IBK ทีมของพ่อใหญ่คิมเนี่ยก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับลงแข่งมา เจ็ด นัดเพื่อนๆชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็การพ่ายแพ้เนี่ยพวกเขาพ่ายแพ้มาแล้วห้านัดติดครับโอ้โหตรงนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยตึงเปี้ยเลยนะครับเพื่อนๆนะการพ่ายแพ้ห้านัดติดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางฝั่ง IBK เนี่ยพวกเขาก็คือต้องบอกว่าพวกเขาเป็นเป็นทีมที่มีการคาดหมายคาดการณ์กันว่าอาจจะคว้าแชมป์ได้ด้วยนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าสถานการณ์ของ IBK เนี่ยไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีเลยนะครับซึ่งวันนี้ IBK โอ๊คเพราะว่าพวกเขาคงจะต้องจัดหนักจัดเต็มแหละถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูเป็นรองนะเรื่องแง่ของผลงานนะครับแต่ว่ามาถึงขั้นนี้แล้วครับคือเขาก็ต้องเต็มที่อ่ะอย่างน้อยถ้าไม่ชนะพวกเขาก็ต้องเก็บแต้มให้ได้เพื่อให้กระเตื้องขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนครับตารางคะแนนก็ตามที่โอ๊คขึ้นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็ต้องบอกว่านะตอนนี้ ความสำคัญมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสองทีมแหละนะครับอย่าง ไฮพาส เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ Paper ไล่มาแล้วนะครับ เอ ไอ Paper ตอนนี้มีสิบหกแต้มแล้วนะครับส่วน ไฮพาส เนี่ยมีสิบเก้าแต้มมันก็เป็นอะไรที่มันจะต้องหนีแล้วล่ะเกิดวันนี้ ไฮพาส แพ้ขึ้นมาเนี่ยเกมนัดหน้า เอ ไอ Paper เล่นเนี่ยเฮ้ยมันโอกาสแต้มที่มันจะไล่มาคู่ขี้สูสีหรืออาจจะเท่ากันเลยเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ไงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ไฮพาส ก็ต้องก็ต้องเน้นหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย ทางด้านของ เอ ไอ Paper เนี่ยจะเจอกับ Red Spark ไงเออเขาก็อาจจะทำคะแนนมาเท่ากันได้สิบเก้าแต้มถ้าเกิดวันนี้ ไฮพาส ไม่สามารถเก็บแต้มได้ไงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้มันจึงสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮพาสก็ควรจะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสองแต้มหรือสามแต้มก็ควรจะเก็บชัยชนะให้ได้ไว้ก่อนแต่เอาเป็นไปได้เนี่ยขอขอสามแต้มแล้วกัน สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง เนี่ยมันก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับเพื่อนๆเอ้าไฮพาสก็จำเป็นที่ต้องหนี เอ ไอ Paper ไปให้ได้นะส่วนทางฝั่งของ IBK นะครับวันนี้พวกเขาถ้าเก็บสามแต้มได้เนี่ยพวกเขาจะ ขึ้นมานะครับเป็นอันดับที่หกทันที นะครับก็จะมีแปดแต้มแซงทางด้านของเลสปาร์คนะครับแต่ถ้าเก็บชัยชนะไม่ได้หรือเก็บได้แค่สองแต้มเนี่ยพวกเขาก็ยังจะอยู่ที่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต่อให้เก็บชัยชนะได้แต่ว่าได้แค่สองแต้มสมมติชนะ สามสอง นะเรื่องจำนวนแมตช์ชนะเนี่ยก็ยังเป็นรองของเลสปาร์คทีมของน้องสองอยู่ดีก็ยังแซงไม่ได้ต้องสามแต้มเต็มเท่านั้นครับถึงจะแซงเลสปาร์คขึ้นไปได้นะครับแน่นอนครับว่าทีมของพ่อใหญ่เนี่ยโอ๊คมองว่า ตอนนี้พวกเขาก็คงจะต้องเต็มที่แหละครับในการเล่นคือตอนนี้เขาต้องพลิกโมเมนตัมตัวเองกลับมาให้ได้เพราะว่าการพ่ายแพ้มาห้านัดรวดเนี่ยแล้วในฤดูกาลนี้พ่ายแพ้ไปหกชนะเพียงแค่หนึ่งเนี่ย กำลังใจภายในทีมเนี่ยโอ๊คมองว่าแน่นอนครับมันไม่มีใครอยากแพ้แต่พอพอแพ้รวดๆขึ้นมาเนี่ยในเรื่องกำลังใจเนี่ยคงจะเป็นรองทางฝั่งของไฮพาสจุดเดียวที่ IBK ได้เปรียบก็คือการเล่นในบ้านนะวันนี้นะครับซึ่งโอ๊คมองว่า มันก็ได้เปรียบอยู่แหละแต่แต่แต่มุมของโอ๊คว่าไฮพาสก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งแล้วอ่ะโอ๊คมองว่าตอนนี้ในเรื่องของความ peak ในเรื่องของการเข้าขารู้ใจอ่ะโอ๊คว่ายังไงก็ทางฝั่งของไฮพาสดูดีกว่าแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนตัวการแก้เกมเนี่ยโอ๊คโอ๊คมองว่าโค้ชของทางไฮพาสเนี่ยเขาเหมือนจะรู้แล้วว่าควรจังหวะไหนเปลี่ยนใครอะไรแบบนี้มันดูกลมกล่อมมันดูลงตัวมากๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของ Middle Block เนี่ยมันทำให้ไฮพาสดูดูนิ่ง มากๆในการเก็บแต้มในการเล่นนะครับคือถ้าจังหวะไหนบอลยาวเนี่ยมันตีอาจจะยังไม่ค่อยได้แต้มเนี่ยบอลเร็วก็จะมาช่วยนะครับอย่างเซบีนอย่างจียุนเนี่ยถือว่าเป็นสองดาวรุ่งที่โอ๊คมองว่ามีส่วนสำคัญที่พาไฮพาสเก็บชัยชนะเจ็ดนัดรวดเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีในเรื่องของมือเซตเนี่ยที่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าทางไฮพาสเนี่ยจะเลือกใครเป็นตัวจริงเพราะว่า ทางด้านของคิมดาอึนกับทางด้านของลียุนจุงเนี่ยสองคนนี้เขาก็มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนอะไรกันไปลงเล่นบ้างนะครับซึ่งในเรื่องของมือเซตเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าใครจะลงตัวจริงแต่ถ้าให้โอคาดการณ์น่าจะเป็นลียุนจุงก่อนแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนทางด้านของคิมดาอึนมาบ้างเป็นครั้งคราวเพราะว่าโอมองว่าถ้าคิมดาอึนอยู่อยู่แดนหน้าเขาบล็อกใหญ่ตัวค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เป็นบล็อกใหญ่ที่ที่สามารถที่จะมันไปขู่คู่ต่อสู้ได้อะประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าวันนี้จะใช้ใครแต่ว่าน่าจะสตาร์ทเป็นลียุนจุงก่อนแล้วก็คิมดาอึนน่าจะ น่าจะเข้ามาเสริมหรืออะไรก็ว่ากันไปตามแต่สถานการณ์นะครับส่วนสำรองคนอื่นที่อาจจะสอดแทรกขึ้นมาได้ลงบ้างนะครับก็อาจจะเป็นทางด้านของเซอินก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นนะหลายๆครั้งเราเห็นเซอินเนี่ยจะลงมาในลักษณะที่เล่นเกมรับแทนโมเมบ้างแทนคังโซวีบ้างในแดนหลังนะครับก็เป็นการพักร่างกายของคังโซวีแล้วก็โมเมนะเพราะว่าเรื่องเรื่องการเล่นเนี่ยคือถ้าหัวเสาไปอยู่แดนหลังเนี่ยในทีมไฮพาสเนี่ยบอลมันไม่ค่อยออกสามเมตรกลางอยู่แล้วเพื่อนๆมันจะไปออกโมมานะครับถ้าบอลสามเมตรจะไปออกโมมาคังโซวีกับโมเมเนี่ยได้ตีสามเมตรน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่ต้องไปอยู่แดนหลังเนี่ยโค้ชก็ใช้วิธีการเปลี่ยนเซอินลงมาเพื่อที่จะเก็บแรงคังโซวีเก็บแรงโมเมไว้เนี่ยในการเล่นในในในการโจมตีในแดนหน้าก็ก็เป็นแผนที่โอ๊คมองว่าก็ถือว่ายืดหยุ่นได้ดีนะครับเพื่อนๆเอ้าวันนี้รอดูกันนะครับห้าโมงเย็นแข่งขันกันแน่นอนนะครับดูไปแล้วไป by Oaker จะเข้ารายการสักประมาณสี่โมงครึ่งหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ว่ากันไปเราก็มาร่วมรุ้นร่วมเชียร์ไฮพาสกันเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องครับทุกแต้มสำคัญเพื่อนๆนะครับต่อให้คะแนนเนี่ยเราจะนำนะครับทางฝั่ง เอ ไอ Paper เนี่ยแต่โอ๊คมองว่าทุกแต้มสำคัญเพราะว่าลีกเกาหลีมันแข่งกันยาวนะครับคือยิ่งตุนแต้มเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีเผื่อในอนาคตเนี่ย เฮ้ยเกิดมีใครได้รับอาการบาดเจ็บอันนี้ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดนะถ้าเกิดมันมีใครได้รับอาการบาดเจ็บจริงๆเนี่ยตุนคะแนนไว้เยอะๆมันก็เผื่อเหลือเผื่อขาดได้นะครับเพื่อนๆอ้าววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ